สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี ซอนุช แล้วก็ เอฟ ซี ดิเรก Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง นะ เออผมก็ไม่มีอะไรหรอก ก็มีแต่เรื่องคุยกับ เรื่องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะ ก็ชอบดิผมก็คุยแต่เรื่องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เราชอบอุ๋งอิ๋งใช่ไหมครับเออ วันนี้ก็ได้ดู YouTube ย้อน เก่าๆนะ ก็ไปเจอคลิปหนึ่งที่คุณบอล เชิญยิ้ม สัมภาษณ์บอสโจกับอุ๋งอิ๋ง นะเออ ก็ ถามไทยไปยังไงมายังไงนะ เออ ว่าทำไมถึงรับอุ๋งอิ๋งทำไมถึงได้รับเป็นลูกบุญธรรมเข้ามาอยู่วงได้ยังไง แล้วก็ถามอุ๋งอิ๋งว่า คิดยังไง กับบอสโจ นะ อุ๋งอิ๋งก็ร้องไห้เลย บอกว่า เทิดไว้เหนือหัวเทิดทูนไว้เหนือหัวแต่ผมจะ แปลภาษา ลาวได้เปล่าถูกเปล่าไม่รู้ที่เขาเทิดทูนไว้บนหัวเนี่ยเออก็ได้บุญคุณของคนน่ะเออเขาเทิดไว้เหนือหัว นะ โอ้ นี่เห็นไหมเด็ก เขาคิดอย่างนี้เราก็เออ ดีใจว่าเออเด็กมันไม่ ยังนึกถึงบุญคุณ พ่อโจแม่นุชนะเข้ามาเขาก็ รับเราเป็นลูกบุญธรรมคนเราจะรับเป็นลูกบุญธรรมได้นี่ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะเออนี่มันถูกชะตานะ ถูกชะตา เขาก็เลยรับไว้นะ รับเข้าวงก่อนนะ แล้วก็ถูกชะตาก็ ไม่รู้แหละ บุญภาวาสนาส่งอุ๋งอิ๋งจริงๆเลยได้มาเป็น ลูกบุญธรรมบอสโจกับซอนุชนะซอนุชก็ห่วงหน้าดูนะเราไปดูตั้งแต่คลิปตั้งแต่ต้นๆเลยครับนะ ห่อนู่นห่อนี่ฝากอุ๋งอิงให้อุ๋งอิงซื้อยูกซื้อยานะ ล้างจมูกเป็นนู่นเป็นนี่ก็เอาซื้อ นะ น้ำเกลือน้ำเกลือล้างจมูกกลัวเป็นเวิงเป็นหวัดอะไรจะนะ ยูกยาดูแลอย่างดีฝากคนนู้นคนนี้ช่วยดูแลเออซอนุชน่ะเห็นไหม ขนาดนั้นก็ยังมีเวลามาไปดู <laughs> ว่างเขาก็ไปดูหลังเวทีไป ที่เวทีไปให้กำลังใจนะไปดูได้เลยใหม่ๆนี่โอ้โหไปร่วมทุกงานนะทั้งๆที่ต้องส่งลูกเรียนรับลูกมา จากโรงเรียน นะ ไหนจะต้องมาจดคิวงานคนมาหางานนะ วงเล็กวงใหญ่ รถหน่วยหนึ่งหน่วยสองคุณคิดดูเองอะซ้อนุชนี่ <laughs> อดทนเก่งน่าดูเลยโหดีนะบอสโจเขาไปข้างหน้านะเขาไม่ต้องเป็นห่วงข้างหลังเลยนะเออข้างหลังก็ทำเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยบอสโจก็ลุยข้างหน้าลุยอย่างเดียวเลยนะเออหน้าที่เขานะส่วนอุ๋งอิงก็เขาก็ให้รับหน้าที่ไปว่าเออนั่นเป็นตัวชูโรงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจเขาก็ให้สัมภาษณ์ที่ว่านั่นน่ะเขาบอกตั้งกับอุ๋งอิงมาเนี่ย มันก็ดีวันดีคืนขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะเออ กบุญภาวาสนาส่งของเด็กมันแหละ นะ เออ เด็กก็ทำให้ได้ดังใจนะเออ ผมก็เห็นผมก็ดูสัมภาษณ์อะ โอ้อุ๋งอิงก็ร้องไห้เลยเวลาอุ๋งอิงร้องไห้ผมนึกถึงตอนตอนครั้งแรกอะที่อุ๋งอิง ไปร้องเพลงอะนะ ร้องเพลงครั้งแรกอะที่อุ๋งอิง วันนั้นนะถ้าใครดูนะ ผมนี่ดูไม่รู้กี่สิบเที่ยวเลยนะ น้ำตายังซึมอยู่เลยนะดูกี่ครั้งมันก็ซึ้งมากเลยนะ ทุกคนดูนะตอนนั้นน่ะน้ำตาจะซึมเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ร้องไม่ออกเลยครับ ดูเลยครับ ร้องไม่ออกเลยครับ ร้องไม่ออกเลยครับ
ร้องไห้อะไรครับร้องเพลงกับพ่อออกพี่น้อง
เป็นไงครับ ดูทีไรน้ำตาซึมทุกทีนะครับ เทปนี้ดูทีไรก็โอ้โห ซึมทุกทีนี่แหละครับนะ ครั้งแรกที่อุ๋งอิ๋ง ขึ้นร้องเพลง ที่ตัวเอง ออกอัลบั้มของตัวเองนะ เออ ก็บุญภาวาสนาทรงปีก็ดังเปี้ยงป้างมาก็ไม่คิดว่าจะดังอย่างนี้นะ อุ๋งอิ๋งก็ให้สัมภาษณ์ว่าไม่ หนูมาไม่คิด ว่า จะโด่งจะดังนะ อุ๋งอิ๋งให้สัมภาษณ์กับคุณ บอย อะไรบอยบอลเชิญยิ้มคุณบอลคุณบอลเชิญยิ้มนะเออบอกที่มาสมัครกับ บอสโจนี่ไม่คิดว่าตัวเองจะโด่งจะดังแบบนี้เพียงแต่มาหาเงิน จะได้มีเงินให้พ่อแม่ได้ใช้จ่ายจะได้ซื้อกินซื้อใช้นะเออ นั่นคิดแค่นั้น ไม่คิดว่าจะโด่งดังแบบนี้หรอก แต่ก็บุญภาวาสนาส่งนะ ที่บอสโจรับไว้แล้วก็ รับเป็นลูกบุญธรรมนะเออ บอสโจซ้อนนุชนี่ต้องคิดถึงบุญคุณของเขามากๆนะเออ นะเออเขาก็อุ้มชูฟูมฟักได้มาถึงขนาดนี้แล้วโอ้โห สมใจพ่อแม่นะ พ่อโจแม่นุชนี่หายเหนื่อย <coughs> ลูกประสบความสำเร็จก็หายเหนื่อย <coughs> นะอืมนั่น ตอนนี้ก็มีบ้านมีช่องมีรถมีลาตอนมาอยู่ใหม่ๆใครจะคิดล่ะครับนะว่าจะโด่งจะดังแบบนี้ มาก็บอสโจรับเป็นลูกบุญธรรมก็ อำนวยความสะดวกให้ทุกอย่าง อุ๋งอิงมาอยู่นะ รถลาก็ซื้อให้ นั่งไป งานไปการอะไรอย่างเงี้ยนะมีคนขับคนอะไรก็ช่วยดูแลมี พี่เลี้ยงมีอะไรนะดูแลมีช่างแต่งหน้านะเออช่างดูแลเออ ช่างแต่งหน้าก็แรกๆก็ประกาศเห็นไหมที่มาแล้วก็ตอนนี้เราก็ไม่ได้ไปพูดถึงเขานะเออเขาก็ดีนะเออจะยังไงเราก็ไม่ได้ไปรู้เขาหรอกนะเออ แล้วก็มาคุณหมอนอิงนะช่วยดูแล เป็นพี่เลี้ยง นะ เออ ไปไหนมาไหนก็ช่วยดูแล ก็บุญภาวาสนาส่งพ่อแม่ก็มีงานมีการทำมาพ่อเอกก็ขับรถขับลาให้มั่งอะไรมั่งใช่ไหม เออ ก็ได้ทำงานทำการกันก็ ทุกคนก็มีความสุขนะอืม คนปลูกปั้นก็มีความสุขนะ คนนู้นคนนี้เขาจะว่าไงคอมเมนต์ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปอะไรหรอกมองมันผ่านเขามันไม่ดีแล้วก็มองมันผ่าน อันที่ไหนดีแล้วก็ขอบคุณเขาอะไรเขานะเออ มองผ่านไปอะไรไปเราไม่ต้องมาจดจำ นะเออของไม่ดีอ่ะ นะดีๆแล้วก็ขอบคุณเขาอะไรเขา เออ แม่แม่ เอฟ ซี เขาก็เอ็นดู เขาจะว่าเราร้องเพลงไม่เพราะร้องเพลงไม่หวานเราไม่ต้องไปดู เอฟ ซี ก็ชอบเราตรงไหนรู้เปล่า ก็ชอบเสียงของเราก็แบบเป็นตัวเป็นตนของเรานะ เป็นตัวเป็นตนของเราแบบว่าเออหน้าเวทีเราก็ทำหน้าที่ของเรา ร้องรำตามหน้าที่ของเราว่าที่เราฝึกเราเรียนมายังไงแล้วก็ร้องไป เวลาลงเวทีมันก็เป็นตัวของตัวเอง <laughs> หนูจะเล่นจะอะไรก็ตามสบายเลยนะเออลุงก็ชอบตอนหนูลงมาจากเวทีอ่ะ แย่คนนู้นคนนี้นะเออ ใครก็จะว่าแม่น้อยยังไงก็ช่าง <laughs> ลุงชอบตอนที่หนูแย่คนนู้นคนนี้นะเออ ตอนขึ้นเวทีมันก็อีกอย่างใช่ไหมหนูก็ร้องไปรำไปตามที่ว่าหนูฝึกมาเรียนมาเขาแนะนำอะไรมาหนูก็ทำตามงั้น แต่เวลาลงเวทีมาก็เออหนูก็เป็นตัวของตัวเองนะ กินข้าวกินปลาเอามือจกเอามืออะไรเราก็ ธรรมดาอย่างเงี้ยมันพื้นๆเหมือนลูกเหมือนหลานเราเราเห็นเหมือนลูกเหมือนหลานเวลากินข้าวปูเสื่อปูสาดใช่ไหม เพราะเราเป็นคนบ้านนอกลุงเป็นคนบ้านนอก คนบ้านนอกเราก็กินอย่างเงี้ยไหมรวมชุมกันกินโอ้โหนั่งกันเป็นวงนะ โน่นจิ้มนี่นี่หยิบนู่นหยิบนี่ใช่ไหมเออเนี่ยเราได้ดูทุกวันได้ดูบางครั้งคนนี้ถ่ายตรงนี้คนนู้นถ่ายตรงนู้นเนี่ยเราเราอยู่กันที่เราได้ดูหมดทุก ทุกช็อตทุกอะไร <laughs> เราได้เปรียบ เราก็ช่วยกันส่งเสริมเขาก็แค่นั้นใช่ไหมช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยกดติดตามให้เขาอะไรให้เขานะเออ นี่ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ เอฟ ซี อุ๋งอิง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่วยมาคอมเมนต์ช่วยมาดูมากดแชร์กดไลค์ให้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอย่างมากเลยครับอย่างสูงเลยครับอืม ผมชอบของผมผมพูดของผมไปเรื่อยแหละนะเออคนมันชอบแล้วดิเออ นะ อุ๋งอิงก็ยังไปอีกได้ไกลนะเออ ไปอีกได้ไกล ได้ข่าวว่าเออ บ้าน ขึ้นบ้านใหม่ยังยังไม่ทำเต็มที่ว่าจะขึ้นเล็กๆก่อนทำเป็นพิธีไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาขึ้นใหม่บ้านใหม่เออ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่อ่ะ อาจจะไปทัวร์ ต่างประเทศก่อนหรือยังไงเนี่ยยังยังไม่แน่ใจนะยังยังยังไม่แน่ใจ เออ แต่บ้านก็เสร็จไปเยอะแล้ว ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเออจนจะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติดเฟืองติดไฟลองไฟเรียบร้อยแล้วเออ ทีแรกก็กะว่าจะไปมันก็แล้วนั่งรถไฟไป <laughs> ไปหาทักทีนะไปที่บ้านดูนะ ศรีสะเกษนะเออ เดี๋ยวก่อนดูก่อนไม่แน่ถ้ามีจังหวะ นั่งรถไฟไปเลยนะเออไปดูงานขึ้นบ้านใหม่เขาเออ เดี๋ยวถ้ามีคนติดตามเยอะๆผมก็จะได้เป็นไลฟ์สดมา <laughs> เออไปแอบถ่ายหลังบ้านเขาบ้าง <laughs> โอ้ย เราชอบเราอะไรวะเราก็ดูไปเห็นไหมเออผมไปย้อนดูเห็นไหมเออเขาก็บอกว่าที่มาเนี่ยที่มาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพียงแต่ขอให้ได้งานทำนะขอให้ได้ร้องเพลงนะไม่คิดว่าจะโด่งจะดังขนาดนี้นะอืม ก็ขอให้มีเงินมีทองไปให้พ่อแม่ได้ใช้ได้จ่ายนะ แต่อุ๋งอิงก็เคยพูดกับพ่อแม่ว่า ตอนตอนที่ยังไม่ได้มาอยู่กับวงสาวน้อยนะนะเอออุ๋งอิงก็เคยพูดกับพ่อแม่ว่าเออ เดี๋ยวอีกสักหน่อยหนูจะ หาเงินปลูกบ้านให้แม่นะเออนั่น ตอนนั้นพูดยังไม่ได้มาอยู่วงสาวน้อยนะเออ แต่เวลามาอยู่วงสาวน้อยนี่ ได้สามสี่เดือนก็รีบปลูกบ้านเลยได้เงินได้ทองมาก็รีบเก็บเลย นะ หาช่างหาอะไรมาปลูกบ้านให้พ่อแม่ซื้อที่ซื้อทางตรงนั้น แล้วก็ปลูกนะเออก็สมใจของเขาเขาก็ได้ให้ ให้ ปลูกบ้านให้พ่อแม่อยู่ใช่ไหมเออ เขาก็มาอยู่ได้ปีนึงนะแต่บุญนะคงคงทำนะทำแต่ยังไม่ได้ทำเต็มที่ทำเพียงเป็นพิธีเล็กๆหน่อยคงคงจะได้ทำบุญบ้าง บุญใหญ่อะคงต้องรออีกสักพักหนึ่งนะ อุ๋งอิงมาอยู่นี่ก็ รายการโทรทัศน์ไตรเพิงไตรภพเวิร์กพอยต์ลุงหม่ำอะไรพี่ ไปมาหมด เกือบจะทุกช่องแล้วนะอุ๋งอิงบอสโจเนี่ยฮะ ทัวร์ตะเวนไปหลายช่องเลยนะ เออนั่น เห็นไหม คนเราอะดวงมันไม่แน่ไม่นอนนะ บทมันจะดังบทมันจะอะไร มันก็ดังขึ้นมาพริบตาเดียวจริงๆอุ๋งอิงนี่นะนะเออ เสียงแบบนี้แหละไม่ต้องไปหวานไม่ต้องไปเพาะอะไรมากมายเป็นตัวของตัวเองนะ หน้าตาบ้านๆอย่างนี้แหละชอบจังเลยเวลาแต่งตัวก็ขึ้นนะอุ๋งอิงอ่ะไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นนะสวยนะแต่ง ใส่เสื้อผ้าแต่งหน้าแต่งตาทำผมนี่โอ้โห ใช้ได้เลยสง่าเลยแหละอยู่ยืนอยู่บนเวทีเวลาร้องเพลงเนี่ย นะ เออแรกๆร้องโอ้โหไม่เห็นแล้วขึ้นไปจากเราไม่เคยเห็นแบบนั้นนะ เห็นอุ๋งอิงตัวเล็กๆนะ มาสมัครวันแรกๆนะ แล้วก็คราวนี้ มาแต่งเนื้อแต่งตัวทำผมนะ รับสมัครช่างทำผมก็ได้ช่างทำผมมา แต่งหน้าแต่งตาโอ้โหขึ้นเวทีนี่สง่างามเลยครับ ยืนร้องนี่โอ้โหเด่นเลย มองสะกดคนดูใครจะไปรู้ล่ะครับ คนเป็นพันๆเป็นหมื่นๆน่ะเห็นไหมเออที่อุ๋งอิงร้องไห้ที่ผมให้ดูนั่นน่ะเห็นไหมมันตื้นตันใจนะนั่นน่ะ เพราะว่า เคยร้องแต่ตลาดนัดนะ รถแห่มั่งงานบวชงานแต่งมั่งนะ แล้วตอนนี้มาขึ้นเวทีแต่งเนื้อแต่งตัวมีเพลงของตัวเองร้อง มันมันตื้นตันใจไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาถึงขนาดนี้นะ เออ มาถึงขนาดนี้ได้ก็โอ้โห น้อยคนน้อยคน น้อยคนที่จะมาถึงขนาดนี้ได้นะนะ เออ โอเคครับวันนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี อุ๋งอิง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ดิเรก Channel